จอไร้ขอบประหยัดพื้นที่ทำงานบนโต๊ะคุณ ส่วนจะเป็นรุ่นอะไรนั้น ไปชมคลิปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ BD IT Big Sale ก่อนที่เราจะไปชมสินค้าดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ วันนี้นะคะ เมย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆ ไว้ให้ BD ด้วยนะคะ เพื่อที่เวลามีสินค้าดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดค่ะ เอาละค่ะสำหรับสินค้าวันนี้นะคะก็คือ Monitor จาก Lenovo รุ่น D24-20 ค่ะ อย่างที่เมย์เกริ่นไว้นะคะว่ามันเป็นจอไร้ขอบ แถมประหยัดพื้นที่ทำงานบนโต๊ะคุณด้วย ส่วนคุณสมบัติของมันจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะสำหรับเจ้าตัว Lenovo D24-20 เนี่ยนะคะ มาในขนาด 23.8 นิ้วค่ะ คุณผู้ชม อัตราส่วนหน้าจอนะคะ 16:9 Refresh Rate นะคะ 75Hz ค่ะ ที่สำคัญนะคะเขาออกแบบมาแบบให้ประหยัดพื้นที่ใช้สอยบนโต๊ะทำงานของคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ หน้าจอไร้ขอบด้วยค่ะ 2 นะคะ มาพร้อมกับเทคโนโลยี AMD FreeSync ที่จะช่วยให้การเล่นเกมของคุณผู้ชมเนี่ยลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยเลยค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ เจ้าตัวนี้ก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี Low Blue Light ช่วยถนอมสายตานะคะ ไม่ว่าจะใช้งานนานเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องแสงสีฟ้าเลยเลยค่ะสำหรับพอร์ตนะคะก็มีมาให้เลือกเชื่อมต่อทั้ง VGA แล้วก็ HDMI ค่ะ และที่สำคัญนะคะ จอรุ่นนี้นะคะ รองรับการแขวนติดผนัง อย่างที่บอกไปค่ะว่ามันจะช่วยประหยัดพื้นที่การทำงานของคุณ นี่นะคะ แล้วเขาก็มีปุ่ม control นะคะ อยู่ด้านหน้าสามารถเปิดปิดปรับแสงอะไรทุกอย่างได้จากด้านหน้าเลยเนาะไม่ต้องลุกมาแบบ เอื้อมไปข้างหลังไปข้างๆ อะไรอย่างนี้นะคะ เมย์คิดว่ามันคงเป็นปัญหาของหลายๆ คนในการเลือก Monitor เหมือนกัน เอาเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ อยากจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้า Monitor ตัวนี้นะคะ ก็เลื่อนลงไปได้เลยค่ะ ที่ description นะคะเมย์ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้ว ส่วนใครนะคะที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับ BD นะคะ ก็เข้ามาได้เช่นกันค่ะที่ line @bd.co.th หรือจะเป็น Facebook Fanpage นะคะ BDIT Shop หรืออยากจะกริ้งกรางโทรเข้ามาก็โทรหาเราได้ค่ะ ที่ 0817175599 ก่อนจากกันไปค่ะ เมย์ฝากกดไลค์ให้ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ BD ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line @ Facebook YouTube ช่องนี้นะคะ หรือว่าจะเป็น Lazada Shopee เพื่อที่เวลามีโปรโมชั่นดีๆ สินค้าเด็ดๆ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดค่ะ อย่าลืมนะคะ ของถูกหาซื้อที่ไหนก็ได้ แต่ของถูกดีมีคุณภาพแบบนี้ต้องที่ BDIT Shop เท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เมย์ขอลาไปก่อน เรื่อง IT ไว้ใจ BD ค่ะ